สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกับคุณครูอรดีจันขาว ในรายวิชาภาษาไทย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คุณครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การโฆษณา ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคนนะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนดังนี้ หนึ่ง แบบฝึกหัดทักษะวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ สอง ปากกาสีน้ำเงิน และปากกาลบคำผิดนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือลิควิดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนเข้าใจหลักการโฆษณา สอง นักเรียนออกแบบโฆษณาได้ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการเขียนประกาศกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับการโฆษณากันบ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูกันเลย
แม่คะ แก้วอยากได้ทีวีเครื่องใหม่ ทำไมล่ะลูก เครื่องที่มีอยู่ที่บ้านเราก็ยังใช้ได้อยู่ แต่นี่คือทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ดูสิ จอก็แบน ภาพก็สวยคมชัด แถมยังดูหนังสามมิติได้อีกต่างหาก แล้วลูกรู้ได้อย่างไรล่ะ แม่ก็ยังไม่เห็นเขาเปิดทีวีเลย ก็แก้วดูจากโฆษณาไงคะ โฆษณาเหรอลูก แก้วรู้ไหมจ๊ะ ว่าโฆษณามันก็คือคำชวนเชื่อจ้ะ แล้วรู้ความหมายที่แท้จริงของโฆษณาไหมจ๊ะ ไม่รู้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ การโฆษณาก็คือการนำเอาแนวความคิด สินค้า หรือบริการมาเสนอให้กับลูกค้า โดยใช้สื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง และมีการระบุตัวผู้ให้การสนับสนุนด้วย และจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการใช้สื่อนั้นๆ เช่นการโฆษณาสินค้าอย่างหนึ่งทางหนังสือพิมพ์ ผู้ขอให้มีการโฆษณาหรือผู้สนับสนุน มีจุดมุ่งหมายเพื่อแนะนำหรือส่งเสริมการขายสินค้านั้นๆ จึงต้องจ่ายเงินค่าเช่าเนื้อที่การโฆษณาตามที่หนังสือพิมพ์กำหนด การโฆษณาจึงจะเกิดขึ้น จะเป็นการโฆษณาโดยใช้สื่ออย่างอื่นก็เช่นกัน เอ๊ะ แม่คะ แก้วเคยเห็นพวกครีมที่มาขายตามรถค่ะ เขาบอกว่าทาครีมของเขาภายในเจ็ดวัน น่าจะขาว นี่ถือว่าเป็นการโฆษณาหรือเปล่าคะ เป็นเหมือนกันจ้ะ แต่ที่ลูกได้ยินนั้นเป็นการโฆษณาชวนเชื่อจ้ะ ซึ่งเป็นการชักจูงหรือชักชวนบุคคลให้มีความเห็นคล้อยตาม หรือมีความเชื่อตามคำชักชวนนั้นๆ เนื้อหาการชักชวนอาจจะเป็นไปในทางดีหรือไม่ดีก็ได้ แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะคะ เขามีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้รับเกิดความเชื่อตามที่ตนชักชวน โดยมิได้คำนึงถึงหลักความจริง เพียงแค่ให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้เท่านั้น นิยมนำมาใช้ทางการเมือง จึงอาจจะมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง นอกจากนี้ การโฆษณายังมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันตามโอกาส และตามเวลาที่แตกต่างกันอีกด้วยจ้ะ แล้วจุดมุ่งหมายของเขามีอะไรบ้างคะ ประการแรก เพื่อแนะนำให้รู้จักสินค้านั้นๆ และบริการใหม่สำหรับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ ต่อมาเพื่อให้ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับลักษณะ และคุณสมบัติของสินค้าหรือบริการ เพื่อสร้างแรงจูงใจ เร้าใจ หรือดึงดูดใจให้เกิดขึ้นกับสินค้าและบริการ นอกจากนี้ยังเป็นการย้ำให้สินค้าหรือบริการนั้นอยู่ในความทรงจำของผู้บริโภคตลอดไป และที่สำคัญก็คือ เพื่อเป็นการเอาชนะคู่แข่งขันในการจำหน่ายสินค้าหรือบริการประเภทเดียวกันจ้ะ ต่อมาเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อถือในสินค้า หรือบริการให้เป็นที่ยอมรับ อันจะส่งผลถึงการจำหน่ายสินค้าหรือบริการของผู้ผลิตคนเดียวกัน และสุดท้ายเพื่อส่งเสริมการใช้สินค้าหรือบริการให้มากยิ่งขึ้น อันจะส่งผลต่อการขยายตลาดสินค้า หรือบริการนั้นให้กว้างขวางยิ่งขึ้นจ้ะ แล้วเขามีวิธีในการเขียนจูงใจอย่างไรคะ หลักในการเขียนโฆษณาก็จะมีการบอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการ บอกรายละเอียดสินค้า ในด้านคุณภาพ ราคา ความสะดวกสบาย จากนั้นจึงเขียนโน้มน้าวจิตใจผู้บริโภค ให้มีความต้องการใช้สินค้าและบริการ และสุดท้ายจึงต้องมีการจูงใจ เช่นลดราคา มีของแถม ได้รับสิทธิพิเศษ บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนเป็นต้นจ้า อ๋อ สิ่งนี้เองที่เขาเรียกว่าการจูงใจ ที่ทำให้เราอยากซื้อของของเขา ใช่แล้วจ้า
ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับภาษาในการเขียนโฆษณานั้น เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยครับ น้องๆเคยสังเกตไหมครับว่า เมื่อเวลาที่เราได้ฟัง ดูหรืออ่านโฆษณาแล้ว เราเกิดการเห็นด้วยหรือคล้อยตาม ทำให้เราเกิดอาการอยากได้ของสิ่งนั้น แล้วน้องๆสงสัยไหมครับว่า เพราะเหตุใดเราจึงเป็นเช่นนั้น ถ้าอยากรู้เรามาดูคำตอบกันเลยครับ การใช้ภาษาในการเขียนโฆษณานั้น เราควรคำนึงถึงการใช้สำนวนที่น่าสนใจจดจำได้ง่าย ใช้ข้อความที่กระทัดรัด สละสลวย เพื่อให้สื่อเรื่องได้ตรงตามวัตถุประสงค์และเข้าใจง่าย เขียนอักษรให้อ่านง่าย เขียนสะกดการันเพื่อความถูกต้อง ใช้ภาษาที่บ่งบอกให้รู้ว่าสินค้าที่นำเสนอคืออะไร ใช้ประโยชน์อะไร และไม่เขียนข้อความเกินความจริง และไม่ใส่ร้ายสินค้าชนิดอื่นๆ ในการเขียนโฆษณานั้นต้องมีการดึงดูดความสนใจ มักใช้ข้อความสั้นๆ กระทัดรัด ได้ใจความ เร้าใจให้อยากติดตามรายละเอียดอื่นๆ อาจสร้างเป็นรูปคำถามปริศนาหรือแง่คิด ยกตัวอย่างเช่น ทำไมยาสีฟันเหมือนกัน แต่ให้คุณค่าไม่เหมือนกัน เรามาดูอีกตัวอย่างนะครับ หายห่วงเรื่องผิวเสียเพราะแดดได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็คือ หัวเรื่อง ซึ่งทำหน้าที่ดึงดูดความสนใจ มีทั้งหัวเรื่องที่ให้ข่าวสาร บ่งบอกคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ หัวเรื่องที่ทำให้อยากรู้อยากเห็น โดยใช้ข้อความที่ทำให้เกิดความสงสัย และหัวเรื่องที่บอกคุณภาพของผลิตภัณฑ์โดยตรง และหัวเรื่องที่ดีควรมีลักษณะคือสามารถเร้าให้เกิดความสนใจต่อผู้พบเห็น หยุดดู อ่าน หรือฟัง โดยใช้ข้อความหรือรูปภาพที่ดึงดูดใจได้ดี ใช้ภาษาที่เข้าใจได้ง่าย มีความหมายชัดเจน ตรงประเด็น ใช้ข้อความที่สั้นกระทัดรัด ส่วนข้อความที่กล่าวอ้างนั้นต้องมีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ และมีความสัมพันธ์ สอดคล้องกลมกลืนกับข้อความอื่นในโฆษณาครับ การสร้างความสนใจ เมื่อส่วนหัวเรื่องสามารถดึงดูดความสนใจให้กลุ่มเป้าหมายหันมาสนใจได้แล้ว ก็จะต้องสร้างให้เกิดความสนใจที่จะศึกษารายละเอียดในข้อความโฆษณาต่อไป คือ การแสวงหาคำตอบ การเขียนต้องให้สั้น กระทัดรัด ชัดเจน ให้ผู้รับสารเข้าใจได้โดยง่ายในระยะเวลาอันสั้น โดยเฉพาะสาระที่สำคัญครับ การทำให้เกิดการกระทำเป็นความพยายามที่จะกระตุ้นเร้าใจให้กลุ่มเป้าหมายที่มุ่งหวังไว้ แสดงพฤติกรรมซื้อผลิตภัณฑ์หรือใช้บริการ เป็นส่วนท้ายของการโฆษณา โดยการสร้างความประทับใจและให้เกิดความง่ายแก่การจดจำ นิยมใช้เป็นคำขวัญครับ ยกตัวอย่างเช่น เอส ที รสชุ่มคอหอมชื่นใจ อาร์ เอ็ม Wash พลังซักล้ำหน้าเนื้อผ้าสะอาดทุกเส้นใย สรุปแล้วการเขียนโฆษณานั้นเป็นการนำเสนอเผยแพร่สินค้าหรือบริการ เป็นกิจกรรมที่มีการสื่อสารสู่มวลชน เพื่อให้มีผู้นิยม โดยมีกำไรในสินค้าเป็นเป้าหมายสำคัญครับ และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมส่งท้ายกันก่อนนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าการโฆษณานั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างไร ตัวอย่างคำตอบข้อดีก็คือ การโฆษณาเป็นการชักชวนจึงทำให้เป็นที่สนใจแก่ผู้พบเห็น และตัวอย่างคำตอบข้อเสียคือ บางครั้งโฆษณาอาจกล่าวเกินจริง จึงทำให้เป็นการหลอกลวงประชาชน เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เราได้รับฟังจากสื่อทุกวันนี้ก็คือการโฆษณานั่นเอง และก่อนที่น้องๆจะตัดสินใจซื้ออะไร ก็ควรที่จะพิจารณาให้ดีๆก่อนนะครับ บางทีอาจโดนหลอกได้ สำหรับวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับการโฆษณาไปแล้วนั้น เดี๋ยวเรามารับชมตัวอย่างการโฆษณากันก่อนนะคะ เชิญรับชมเลยค่ะ
ผิวออร่าแบบเนี้ยแม่ให้มาค่ะ
ทำ ทำมาทั้งนั้นอะ ชื่อออร่าค่ะ เรื่องผิวออร่ารู้ดี โน่นอะพิมถาเป็นไอดอล เรื่องผิวนางเหรอ ทำมาทั้งนั้น
แม่ให้มา
ทำ
แม่ให้มา
ทำ
แม่ให้มา
ทำ
แม่ให้มา แม่ให้มาแม่ให้มาแม่ให้ให้มา
ทำ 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 ทำ
เออทำทำก็ทำ มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนพิมถาต้องใส่แต่ชุดปกปิด ไม่กล้าโชว์ผิว
พิมถามาถ่ายรูปด้วยกันดิ
แล้ววันหนึ่งออร่าก็มา
เปิดสวิตช์ผิวฉ่ำออร่า
ด้วยซิตราเพอริไวยูวี
เดี๋ยว ข้ามเรื่องเกาหลี
เจ๊บอกเลยใช่ไหมว่าทำที่เกาหลี เจ๊เพิ่งทำข่าวมาเมื่อสัปดาห์ก่อน
จริง เพราะไข่มุกอาโกย่ามาจากเกาหลี
และ ยู วี Filter ให้ผิวฉ่ำออร่า ห้า มิติ นุ่มเด้ง กันแดด ฉ่ำน้ำ ดูขาวใส ออร่าทันที เปิดสวิตช์ผิวฉ่ำออร่า ห้า มิติ ห้า ซิตราเพอริไว ยู วี
อ่าไหนบอกแม่ให้มาไง อ๋อ แม่ซื้อให้
ผิว ห้า มิติ ซิตราเพอร์ลิไวท์ ยู วี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการโฆษณาไปแล้วนั้น คุณครูก็มีตัวอย่างการโฆษณามาให้นักเรียนได้รับชม ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้โครงสร้างที่จะต้องมีในข้อความของโฆษณา หนึ่ง หัวเรื่องหรือพาดหัวเรื่องนะคะ เป็นส่วนแรกของโฆษณาที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะจะช่วยดึงดูดให้ลูกค้าเกิดความสนใจ เพราะฉะนั้นหัวเรื่องจะต้องเน้นการใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัด ได้ใจความและมีการใช้ภาษาที่สะดุดตา สอง พาดหัวรองนะคะ ข้อความที่ใช้เพื่อขยายเนื้อความของหัวเรื่อง เพื่อบอกถึงใจความสำคัญให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยสร้างความเข้าใจให้กับกลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดี สาม ข้อความโฆษณา ข้อความโฆษณาเป็นเนื้อหาหลักที่จะเน้นการโฆษณาสินค้าและบริการโดยตรง เนื้อหาในส่วนนี้ก็จะบอกถึงประโยชน์สรรพคุณของสินค้า รวมถึงคุณภาพและราคา ต่อไปข้อที่สี่เป็นภาพประกอบนะคะ ภาพประกอบที่จะช่วยเสริมแต่งให้โฆษณาดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยลักษณะของภาพที่จะนำมาใช้ประกอบต้องเป็นภาพสินค้าหรือภาพที่มีความเกี่ยวข้องกับการโฆษณานั้นๆนะคะ นักเรียนพอจะรู้ โครงสร้างของการเขียนข้อความบนโฆษณาไปแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะมาทราบความหมายของการโฆษณา การโฆษณาหมายถึงอะไรนักเรียนทราบหรือไม่เอ่ย การโฆษณาหมายถึงการนำเอาแนวความคิดสินค้าหรือบริการมาเสนอให้กับลูกค้า โดยใช้สื่อระบุตัวผู้ให้การสนับสนุนด้วย และต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ จุดมุ่งหมายของการโฆษณา หนึ่ง เพื่อแนะนำให้รู้จักสินค้าและบริการใหม่ๆ สอง เพื่อให้ข่าวสารที่เกี่ยวกับลักษณะคุณสมบัติของสินค้า สาม เพื่อสร้างแรงจูงใจหรือดึงดูดให้เกิด ขึ้นกับสินค้าและบริการ สี่ เพื่อเป็นการย้ำให้สินค้าหรือบริการอยู่ในความทรงจำของผู้บริโภคตลอดไป ห้า เป็นการเอาชนะคู่แข่งในการจำหน่ายสินค้าประเภทเดียวกัน หก เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อถือในสินค้าหรือบริการให้เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคนะคะ เจ็ด เพื่อส่งเสริมการใช้สินค้าหรือบริการให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็น หลักการเขียนโฆษณา มีด้วยกันอยู่สี่ข้อคือ หนึ่ง บอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการ สอง บอกลัก บอกขอโทษค่ะ สอง บอกรายละเอียดสินค้าในด้านคุณภาพราคาความสะดวกสบาย สาม เขียนโน้มน้าวจิตใจผู้บริโภคให้มีความต้องการใช้สินค้าและบริการนั้นๆนะคะ สี่ มีการจูงใจ เช่น ลดราคา มีของแถม ได้รับสิทธิพิเศษ เป็นต้น เอ๊ะ ทำไมเราจึงเกิดอาการคล้อยตาม หรือเกิดอาการอยากได้สิ่งนั้น เมื่อเวลาที่เราได้ฟัง ดู หรืออ่านโฆษณาคะ การใช้ภาษาในการเขียนโฆษณา หนึ่ง ใช้สำนวนที่น่าสนใจจดจำได้ง่าย สอง ใช้ข้อความที่กระทัดรัดสละสลวย เพื่อให้สื่อเรื่องได้ตรงตามวัตถุประสงค์และเข้าใจง่าย สาม เขียนอักษรให้ง่าย เขียนสะกดการันเพื่อความถูกต้องนะคะ สี่ ใช้ภาษาที่ให้รู้ว่าสินค้าที่นำเสนอคืออะไร ใช้ประโยชน์อะไร ห้า ไม่เขียนข้อความเกินความจริงและไม่ใส่ร้ายสินค้าชนิดอื่นๆนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการโฆษณา และคุณครูก็ทบทวนการเรียนเรื่องการโฆษณาให้นักเรียนไปแล้วนั้น หลังจากนี้คุณครูจะให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดและอุปกรณ์การเขียนให้พร้อมนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดและอุปกรณ์การเขียนให้พร้อมนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยกันสองข้อคือ อ่านคำสั่งพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนต้องการซื้อสินค้า จะใช้ข้อมูลใดในการตัดสินใจซื้อ เขียนแผนผังความคิดให้ชัดเจน อ่านคำสั่งพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ถ้านักเรียนต้องการซื้อสินค้า จะใช้ข้อมูลใดในการตัดสินใจซื้อ เขียนแผนผังความคิดให้ชัดเจน คุณครูก็มีตัวอย่างสำหรับข้อที่สองมาให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ คุณครูซื้อสินค้า เป็นปลากระป๋องนะคะ คุณครูจะใช้ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อดังนี้ หนึ่ง ราคาที่เหมาะสมไม่แพงจนเกินไปหรือไม่ถูกจนเกินไปนะคะ สอง ลักษณะของกระป๋องนะคะ บรรจุภัณฑ์นั่นเอง ไม่บุบไม่เป็นสนิม สาม ระบุวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุนะคะ เพื่อให้เราทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ สี่ บอกส่วนประกอบที่ใช้อย่างชัดเจน ห้า บอกแหล่งผลิต ว่าผลิตอยู่ตรงไหนที่ไหนนะคะ หก มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ อย เจ็ด ไม่โฆษณาเกินความเป็นจริง คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยกันอยู่สองข้อนะคะ มีข้อที่สองและข้อที่สาม ถ้านักเรียนคนไหนเตรียมอุปกรณ์การเขียนและแบบฝึกหัดพร้อมแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ครูให้นักครูให้เวลานักเรียนประมาณสิบนาที วันนี้มีแบบฝึกหัดอยู่สองข้อด้วยกันคือ คือข้อที่สองและข้อที่สามนะคะ คุณครูให้เวลาสิบนาที ให้นักเรียนลงมือทำได้ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำแบบฝึกหัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนเรื่องการโฆษณาไว้เพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปหากนักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถาม ให้สอบถามมาได้ทางโปรแกรม Zoom นะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ